2566 ทางเจ้าภาพญาติพี่น้องได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เป็นเวลา 3 คืนที่ผ่านมา เจ้าภาพได้รับความเมตตาจากญาติพี่น้องทางใกล้และทางไกล มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมกันอย่างพร้อมเพรียง ทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ ครับ ลำดับขั้นตอนแรก ในโอกาสนี้ กระผมเรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ออกมายืนด้านหน้า ต่อหน้าท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องทุกท่าน เรียนเชิญครับ อันดับแรกนะครับ ถวายเงินบำรุงวัดสามัคคีชัย เรียนเชิญคุณพ่อคำพอง แพงศรี เรียนเชิญครับ ครับ สำหรับท่านที่จะมอบนะครับ เดินออกจากแถวมาหนึ่งก้าวนะครับ ขยับมาหนึ่งก้าวครับ เอาก้าวเดียวพอครับ ก้าวเดียว เจ้าคณะตำบลบ้านคู ประธานฝ่ายสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกเรืองศิลป์ อายะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคู ประธานในพิธี และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายวีรพจน์ มนไทยสงฆ์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านบง หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นหลานชายของคุณพ่อทองมา ได้รับมอบหมายนะครับจากเจ้าภาพ ให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ดำเนินตามขั้นตอนอันเป็นพิธีการ ประชุมเพลิงคุณพ่อทองมามนไทยสงฆ์ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสม เพื่อเป็นเกียรติแก่คณะเจ้าภาพ และผู้วายชนม์ที่ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 31 ลูกหลานขึ้นหลายอยู่นะครับ ที่เราไปถ่ายรูปกันเนี่ย นะครับ